ครับวิถีชีวิตของ ชาวนาก็ติดกับดักของความยากจนนะครับ ใครมีพื้นที่นาไม่ทำก็ไม่ได้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวเพื่อนบ้านเขาก็บอกว่า เป็นคนขี้เกียจนะเกียจคร้าน เพราะนั้น แม้รู้ว่าทำนาจะขาดทุนนะครับค่าไถค่า ดำค่าเก็บเกี่ยวเหล่านี้ไม่คุ้มทุนนะครับสรุปแล้ว ค่าสูบน้ำเข้านากว่าจะได้เกี่ยวนี่ 5-6 ครั้งก็มีนะครับ เพราะฉะนั้นบางที ถ้าฝนไม่แรงก็น้ำท่วมอีกเสียหายนะครับ ก็ยังดีที่รัฐบาล ช่วงหลังนี่ช่วยอยู่นะครับ ไร่ละพัน ก็ประมาณอยู่ทุนพอดี นะครับ คุ้มทุน ไม่ได้คิดค่าเสียหายที่ เสียเวลาไปดูแลเช้าเย็นเช้าเย็นตลอดนะครับ ก็ได้สืบลมหายใจของ ลูกชาวนาเอาไว้นะครับ เพราะฉะนั้นก็เมื่อถึงฤดูเก็บเกี่ยวหรือตอนที่มันเขียวๆเนี่ยก็รู้สึก สดชื่นหัวใจนะครับ เห็นฝีมือการทำนาของตนเอง และก็ตอนเห็นเป็นทุ่งรวงทอง ตรงนั้นก็เป็นความสุขอีกรูปแบบหนึ่ง ก็เรามาฟังนะครับทุ่งรวงทองของชาวนา ลมหนาวเอื่อยเฉื่อยฉิว พลิ้วทุ่งข้าว รวงทองยาวเป็นแพรแลสวัย เห็นชาวนาก้มเกี่ยวเป็นกลุ่มไกล ดูสุขใจเริงรื่น สดชื่นบาน ปีนี้ฝนซ้ำท้าย คราปลายฝน เม็ดข้าวหนักเต็มต้น คุ้มดำหวาน แม่โพสพเห็นใจให้ประทาน แก่ลูกหลานชาวนา ทั่วหน้ายิ้ม เป็นกระดูกสันหลังความหวังชาติ ดูเข้มแข็งองอาจทั้งเอมอิ่ม ประชาชน ชายขอบเกือบตกริม นานทียิ้มหน้าแย้มแต้มโลกลวง หลังรอยย่นหน้านิ่วคิ้วขมวด ความเจ็บปวด ยังเหน็บปักให้หนักหน่วง ยังอ่อนแอพ่ายหวังคนทั้งปวง เป็นผลพวงให้ลำบากทุกข์ยากจน ทุ่งรวงทองของชาวนาหน้าเก็บเกี่ยว ฤดูเดียวรอคอยคลายหมองหม่น รับบทหนักทั้งปีที่ต้องทน สืบทอดชนชั้นล่างอย่างเป็นมา เสียงบรรเลงเพลงปี่เหนือทุ่งข้าว เป็นตำนานเรื่องราวที่โหยหา ของเด็กเล่นพัดผ่านกาลเวลา โชยลมหนาวสะท้านมาหดหู่ใจ ผลผลิตข้าวชาวนาในปีนี้ ไม่พอหนี้ทับถมทั้งเก่าใหม่ เห็นรอยยิ้มแต้มหน้าไม่ทันไร กลับหมองไหม้อ่อนเพลียดอกเบี้ยบาน